เขาเรียกว่า พระเจ้าปากเข็ดหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อเงินนะครับ
ครับ นี่ครับกล่องเดิมๆเลยนะครับ
งดงามมากครับเดิมๆคากล่องไม่ผ่านการใช้การบูชาครับเอาใจคนชอบพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน
นี่ครับนอนกล่องนะครับ ครับ
เขาเรียกว่าพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนี่ครับขอนำเสนอเป็นรูปหล่อ สำเร็จลุนนะครับ
ครับ
เป็นเนื้อตะกั่ว สองพัน ปีเขาเรียกว่าล็อกเก็ตสมปรารถนาตะกรุดทองแดงหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเอาใจคนชอบพระเล็กๆพระนาคปกใบมะขาม
อ่าฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่องนะครับใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทกันนะครับ วันนี้จะมีรุ่นไหนบ้างนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมก็ติดตามชมให้จบนะครับแล้วที่สำคัญ มีเปิดให้บูชาด้วยนะครับ ไปชมพร้อมกับผมนะครับว่าวันนี้มีรุ่นไหนกันนะครับ นี่แหละครับชุดนี้แหละครับท่านผู้ชม เป็นพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมวันนี้นะครับ นี่แหละครับหลายรุ่นเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับว่าวันนี้มีรุ่นไหนบ้างครับ นี่นะครับแจ็คเสมานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาพระผู้มากด้วยเมตตา
ครับ
มาแบ่งกับ เอฟ ซี เช่นเคยครับผม
ครับ
ก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
เอาใจคนชอบพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านเขาเรียกว่าพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ อืม
เป็นเนื้อทองแดงนะครับ
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่ครับหกสิบสี่
อืมครับ มาพร้อมกล่อง
เป็นมาพร้อมกล่องเดิมเลยครับผมออกเป็นคู่นะครับ
ครับ ครับ
คู่ละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับมีสองคู่นะครับ
ครับ ครับ
ใครไวใครได้นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงคู่ละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
อ่าฮะ
นี่ครับ
ครับ
ขอนำเสนอเป็นรูปหล่อ สำเร็จลุนนะครับ
ครับ
เป็นเนื้อตะกั่ว สองพัน ปี สร้างเพียง สามพัน องค์เท่านั้นครับ
ครับ
แจกในพิธีเท่านั้นนะครับนี่ครับสภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับ
อืมครับ ครับ
นี่ครับงดงามนะครับ
ครับ
นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับใต้ฐานครับ
อืม ครับ
นี่ครับไม่ผ่านการใช้การบูชาเลยนะครับ
นอนกล่อง
นอนกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ
ครับ
นี่ครับ นอนกล่องเดิม
ครับ
มีแบบแกะซีลหนึ่งองค์ยังไม่แกะซีลหนึ่งองค์นะครับ
ครับ
นี่ครับทางร้านเราออกให้บูชาเพียงองค์ละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับมีสององค์นะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ เพิ่งแกะพัสดุแล้วนำมาแบ่ง เอฟ ซี ต่อเลยครับผม
ครับ
เขาเรียกว่าล็อกเก็ตสมปรารถนา ตะกรุดทองแดง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท รุ่นมหารุ่นสมปรารถนา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนการสร้าง
อืม
สองพัน องค์
ครับ
องค์นี้เป็นแบบตะกรุดทองแดงนะครับ
อืม
หมายเลข แปดสิบสอง ลักษณะล็อกเก็ตก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
นี่ครับ
อืม
ก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบตั้งฉากนะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ศิลานั่งเต็มองค์
ครับ
ด้านหลังก็จะอัดแน่นด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์
ครับ
จีวรพลอยเสกตะกรุด
อืม
แล้วก็แผ่นยันนะครับต่อโค้ดกำกับครับ
ครับ อืม
นี่ครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ เอาใจคนชอบผ้าเล็กๆพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อ่าฮะ ครับ
เป็นเนื้อเงินนะครับ
อืม ครับ
นี่ครับ เป็นรุ่นที่ระลึกฉลองพระประธาน นี่ครับ สวนสงแกเปะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
นะครับ
ครับ
นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นพระนาคปกใบมะขาม ด้านหลังก็จะจารึก ชื่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อือฮึ
นี่ครับ สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีหนึ่งองค์นะครับ ถ้าก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพระเจ้าปากเข็ดหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อเงินนะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างเพียง เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
องค์นี้ก็สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับนี่ครับโค้ดกำกับบริเวณนี้
อ่าฮะ ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะพระเจ้าปากเข็ด
ครับ
นั่งมารวิชัย นี่ครับ
ใต้ฐานล่ะ
ใต้ฐานอุดด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับ
นี่ครับงดงามมากนะครับ
อืมครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ
นี่เนื้อเงินใช่ไหม
เป็นเนื้อเงินครับผม
โอ้
สร้างเพียง เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ
ครับนี่ชมกล่อง
ชมกล่องนะครับ
ใกล้ๆเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม
นี่ครับ
นี่ครับกล่องเดิมๆเลยนะครับ
งดงามมากครับเดิมๆคากล่องไม่ผ่านการใช้การบูชาครับ
นี่ครับนอนกล่องนะครับ ซีลเดิมจากวัดนะครับ
ครับ ที่สำคัญนะครับ
ครับ
หายากมากๆครับ
ครับ
ถือว่าหนึ่งในเก้าสิบเก้าองค์
ใช่ สร้างน้อย
ท่านผู้ชมได้ไปครอบครองไปบูชานี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีครับผม
ครับ
แล้วที่สำคัญราคาก็ยังจับต้องได้ครับ
ครับ
ทางร้านเราออกให้บูชาเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาวันนี้เราก็มีมาแบ่งปัน เอฟ ซี ประมาณนี้ครับผม
ครับเนี่ยครับท่านผู้ชม ชอบรายการไหนนะครับ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อะไรครับ
ท่านที่ใจร้อนสามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด หก แปดเก้าเก้า ห้าหนึ่งสามเก้า
ครับ
ไอ ดี Line ศูนย์แปดหก แปดเก้าเก้า ห้าหนึ่งสามเก้า
ครับ
ให้ติ๊กตรงช่อง ไอ ดี นะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทร
ครับ
ศูนย์แปดหก แปดเก้าเก้า ห้าหนึ่งสามเก้า แล้วก็กดค้นหา
ครับ
ก็จะเพิ่มเพื่อนให้แล้วครับ
ครับ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ย้ำนะครับ ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ร้านผมเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นครับผม
ครับแล้วทางร้านรับเช่าหรือเปล่าครับ
ทางร้านเราเนี่ยไม่ว่าใครจะมีวัตถุมงคลหลวงปู่หมุน
ครับ
หลวงปู่หง
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
ร้านเราทั้งรับเช่าและก็ให้เช่าครับ
ครับ
ขอแค่ราคาตรงกัน คุณได้รับเงินสดกลับบ้านแน่นอนครับผม
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบรายการไหนนะครับ ทางช่องแนะนำนะครับ โทรก่อนนะครับ แล้วก็สอบถามเรื่อง ไอ ดี ไลน์ นะครับ วิธีการกรอกเข้าไปนะครับ เราจะได้ง่ายนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ แนะนำให้โทรก่อนเลยนะครับ ถ้าสนใจรายการไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ทาง ช่อง Sornor Channel นะครับ ก็มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้รู้ทันเหตุการณ์ ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ซึ่งบางรุ่นก็ยังไม่เห็นกันนะครับ ซึ่งวันนี้ทางร้านแจ็คเสมาก็นำมาให้ท่านได้ชมและ เห็นกันแล้วนะครับ แล้วก็เปิดให้บูชาด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณร้านแจ็คเสมาด้วยนะคร
ขอับคุณครับ
บ
สวัสดีครับ